โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม oniichangaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมและตอนนี้เนี่ยแป๊บนึงนะอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นกิจกรรมมั้งเดี๋ยวเป็นว่าผมขอข้ามมันกันก่อนเลยก็อะไรกันเนาะมันขึ้นมาผมก็ตกใจนึกว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมาจังหวะนี้ก็จะเป็นพวกป้ายแหละครับผมแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นพวกรางวัลนะครับประจำวันคือผมไม่ได้เข้าประมาณ สองถึงสาม วันติดเลยนะทุกคนแต่ว่าดีที่เขาไม่ได้ข้ามรางวัลให้เรานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล่องจดหมายของขวัญจากคนดูวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่ส่งมาผมก็ไม่รู้นะครับว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะแต่เราก็จะรับให้หมดนะครับผมเป็นสไตล์ของผมนะครับแล้วก็มีน้องบอกว่าให้ผมรับแอดเพื่อนนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมขอหากันก่อนแป๊บหนึ่งนะนี่ไงทุกคนเดี๋ยวผมจะรับตรงนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนยอมรับทั้งหมดนะครับผมโอเคเลยทุกคนแล้ววันนี้เราจะไปเล่นโหมดใหม่ที่ผมเพิ่งจะสามารถเล่นได้ตอนนี้กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากๆแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมจังหวะนี้ผมขอหาดูโหมดกันก่อนแป๊บหนึ่งนะนี่ไงทุกคนทัวร์นาเมนต์ซีซั่นหกนะครับผมจังหวะนี้มากันแล้ววันนี้ก็จะเป็นโหมดแรงค์นะครับผมอย่างที่เรารู้กันเลยนะครับแล้วมันยังมีของที่ผมยังไม่ได้โหลดด้วยหรอทุกคนบอกเลยว่าปกติเนี่ยแพ็คเสริมก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้คือยังไม่มีเหรอทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้ผมขอเปลี่ยนตัวละครกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้น่ะเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครเป็นแล้วนะทุกคนแต่ก่อนนี้ผมยังเปลี่ยนไม่เป็นเลยและตอนนี้ก็คือเรามากับตัวผู้ชายสุดเท่ของเราแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยและตอนนี้ก็คือเรามาในโหมด Battle Royale กันนะครับผมซึ่งมันเป็นแบบโอ้โหเหมือนเป็นเกาะว่าทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างจะเท่มากเลยนะครับผมผมชอบกราฟิกตรงนี้มากเลยทุกคนดูสิแบบมันออกแนวกลางทะเลว่าทุกคนแล้วก็มีคนด้วยเดี๋ยวผมขอเอามีดตีหัวมันอ๋อทุกคนอันนี้คือเป็นการรอในล็อบบี้นะครับผมก่อนที่จะเริ่มโหมด Battle Royale นะครับและของที่เราจะทำการเก็บตรงนี้ก็น่าจะใช้อะไรไม่ได้นะครับผมประมาณนี้เลยทุกคนก็คือเราต้องรอ Battle Royale ของเราเริ่มนะครับหลังจากนั้นเราก็ลงไปยิงกันได้มันๆเลยนะครับผมในโหมดแรงค์ชิวๆเลยทุกคนเดี๋ยวเป็นว่ารอเวลามันจบกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนผมบอกเลยว่าเวลาที่แบบโดดจากเครื่องบินในเกมนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับผมซึ่งต่างกับเกมอื่นๆที่ผมเคยเล่นมานะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ใหม่ที่ผมเจอนะครับมาจังหวะนี้มาแล้วทุกคนเครื่องบินของเรานะครับเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะโดดออกมาอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็คือสำหรับมือใหม่นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบเล่นมานานแล้วเนี่ยก็คงจะแบบชิวๆเฉยๆอ่ะเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือเราจะกระโดดแล้วนะครับผมนี่แล้วก็บอกเลยว่าเวลาโดดนี่คือโดดลงไวมากเลยนะครับผมถึงระยะมันจะสูงก็ตามทุกคนแล้วก็โอ้โหทุกคนดูคนสิเยอะมากๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ผมขอเร่งเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ เปิดเจ้าตัวร่มชูชีพแล้วก็ค่อยๆลงนะครับ เราจะหาของอันนี้มันเหมือนกับโรงงานเลยอะทุกคนดูสิ มาจังหวะนี้เราจะขอวิ่งไปดูหาของหาปืนกันก่อนนะ เมื่อกี้ด้านหลังนี่คือผมได้ยินเสียงคนยิงกันแล้วนะครับ แล้วก็มีคนเยอะมากด้วย แล้วผมไม่อยากจะตายโดยที่ไม่มีปืนนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าผมจะขอถอยมาเก็บของแถวนี้กันก่อนเลยก็อะไรกันเนาะ แล้วก็ไอ้ปุ่มเซตที่สองของผมเนี่ยอาจจะเล่นแล้วแบบจอหลอนๆนิดหน่อยนะครับผมเพราะเวลาผมจะปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยมือมันจะชอบไปโดนตรงมุมมองอิสระเลยทำให้ผมเผลอมองข้างแบบเวอร์ๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขออภัยกันด้วยที่ผมยังไม่ได้ปรับแก้ไขนะครับผมมาจังหวะนี้เราจะรีบวิ่งไปหาของนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะแบบได้กลายเป็นศพโดยที่ไม่มีของก็เป็นไปได้ทุกคนมาจังหวะนี้ ตรงนี้เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะคนดู นี่มันเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่มัน sniper นี่ว่าทุกคนดีเลยอ่ะจังหวะนี้ อันนี้จะเป็นครั้งแรกในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมที่ผมจะได้เล่นปืนสไนนะครับ และบอกเลยว่าในเมื่อเราได้จับสไนปืนโปรดแล้วเนี่ยเราจะเล่นจนจบตาเลยนะครับ เราจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ด้วยปืนสไนนะครับผมนี่จังหวะนี้คือรู้สึกดีมากๆเลยอะทุกคนเราได้สไนมาเดี๋ยวขอโทษผมอยากจะแบบ test มันมากเลยนะทุกคนว่ามันแบบใช้แล้วมันดีไหมมันเป็นยังไงปืนสไนในเกมนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบหาจุดดูนะครับเนี่ยดูดิทุกคน scope มันไปไกลเลยนะทุกคนแล้วก็มันจะมีแรงดีดปืนด้วยนะครับบอกเลยว่าสมจริงแล้วก็เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมสไนปืนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าผมอยากจะแบบขึ้นหลังคาของตึกนี้มากเลยทุกคนแต่ก่อนอื่นเราจะเก็บของไปด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็เราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างในหนึ่งเกมนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือผมขึ้นมาบนหลังคาแล้วนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยนะครับแล้วก็จะมาทำการเปิด scope ดูนะครับว่ามีคนอยู่ตรงไหนไหมทุกคนเพราะว่าพวกสายสไนเนี่ยชอบแบบซุ่มยิงแล้วก็แบบหาจุดที่มันเนียนๆพรางตัวแต่อันนี้คือผมจะยืนนั่งยิงจากหลังคาข้างบนเลยนะครับเพราะเราแบบยังไม่ได้แบบตึงอะไรขนาดนั้นไงทุกคนเรายังแบบธรรมดาอยู่ทุกคนมาจังหวะนี้เราจะเล็งนะครับว่ามีคนอยู่ตรงไหนโอ้โหถ้าเกิดว่าผมตกจากตรงนี้นี่มีเกือบตายหรืออาจจะตายได้เลยเนี่ยทุกคนเอาเป็นว่าใครรู้ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะทุกคนว่าถ้าเราตกจากที่สูงประมาณนี้เลือดจะลดเท่าไหร่นะครับผมโอเคเลยทุกคนมาจังหวะนี้ ตึกข้างหน้าจะมีคนไหมทุกคนเดี๋ยวผมขอลองเปิดสไนดูนะครับผมอันนี้ก็คือมันหาคนไม่ค่อยเจอหรอกแบบเนี้ยทุกคนผมว่าผมคงต้องไปวิ่งหาคนเอาเองนะทุกคนมันถึงจะเจออ่ะเดี๋ยวเป็นว่าขอลงทีละนิดกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนและอันนี้คืออะไรกล่องของอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอรับกันก่อนแป๊บนึงนะของค่อนข้างจะเยอะเลยทุกคนมาจังหวะนี้เราจะค่อยๆลงนะครับแล้วก็จะหาคนยิงให้สนุกไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเลยอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคนมันคล้ายๆกับถังอะไรป่ะทุกคนเอิม ค่อยๆเดินดูนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคนมันก็เป็นของธรรมดาที่อยู่ในไอ้นี่แหละทุกคน แต่ผมบอกเลยว่าผมชอบงานภาพมากนะทุกคน แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมติดมาตั้งแต่ผมเล่น Free Fire เลยนะทุกคนนั่นก็คือเรื่องเสียงเท้านะครับผมเพราะว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะอันนี้วงเหรอทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆวิ่งเข้าวงนะครับผมเพราะว่าเอ้ยแป๊บนึงนะวงมันค่อนข้างจะแรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าวงก่อนแล้วผมจะค่อยอธิบายเรื่องเสียงเท้านะครับผมแป๊บนึงนะโอ้โหวงแรงมากทุกคนแป๊บนึงรีบเข้าสิโอเค ทุกคนรอดมาได้นะครับผมเรื่องเสียงเท้าที่ผมจะบอกเนี่ยนั่นก็คือเรื่องที่ว่าเวลาผมได้ยินเสียงเท้าเนี่ยผมจะชอบงงว่านี่เสียงเท้าผมหรือว่าเป็นเสียงเท้าของคนอื่น ผมก็จะนั่งคิดนั่งดูนั่งฟังนะครับว่ามันเป็นเสียงเท้าใครกันแน่แล้วผมก็เป็นคนที่หาคนโคตรยากเลยทุกคนปกติผมอยากยิงคนจะตายแต่หาคนไม่ค่อยเจออะทุกคน บางทีถ้าเราลงพร้อมที่ที่มีคนอยู่แล้วเยอะแยะเนี่ยเราก็อาจจะตายได้ไงทุกคนแบบคนมันเยอะเราอาจจะโดนแจมหรืออะไรได้หลังจากที่ผมแบบมีปืนพร้อมบวกผมจะไม่ค่อยเจอคนนะครับผมแป๊บนึงนะทุกคนเมื่อกี้รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเท้าหรือเป็นเสียงเท้าผมเองวะทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งไปเช็คดูกันก่อนแป๊บนึงนะทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะนี่ไงชัดเจนเราจะหยิบ sniper ของเราเลยก็แล้วกันนะทุกคนมา snipe สุดเฟี้ยวตูม headshot ทุกคนนี่ครับผม จะได้รับบันทึกในประวัติศาสตร์ของ oniichangaming นะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเอา sniper แล้วก็เป็นกระสุนเม็ดแรกของผมด้วย sniper ด้วยนะครับผมในเกม Call of Duty แล้วก็ยิงหัวไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันคือบอทหรือมันคือคนจริงที่เป็นมือใหม่หรืออะไรผมก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือ headshot ไปแล้วนะครับแล้วรายที่สองผมก็ใช้ปืนนี้ในการยิงนะครับผมเพราะว่า snipe เนี่ยมันจะยิงช้านะครับผมเท่าที่ผมรู้เลยนะทุกคนแล้วก็ผมจะแบบอยากใช้ในระยะไกลมากกว่าระยะใกล้นะครับผมประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็จังหวะนี้วงก็จะค่อยๆลดนะครับผมแล้วก็จะมีคน down ตรงนี้แล้วก็จะมีคนวิ่งข้างหน้าตรงนั้นรู้สึกว่ามาตรงนี้เริ่มเจอคนเยอะขึ้นนะทุกคนดีเลยอ่ะผมจะรีบวิ่งไล่ตามไอ้นี่เลยก็แล้วกันนะทุกคนมันอยู่ไหนเอ่ยทุกคนเลือดมันก็ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะทุกคนไอ้นี่เฮ้ยมันยิงผมนะทุกคนมันเอาเรื่องเลยอ่ะดูสิงั้นก็ขอยิงหัวมันด้วยปืนนี้เลยก็แล้วกันนะทุกคนผมกลัวแบบสไนระยะประชิดแล้วโดนฆ่าตายอะไรเงี้ยทุกคนแบบอาจจะโดนมือใหม่หรือบอทฆ่าได้ผมอาจจะแบบเสียโฉมแต่อันนี้ผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับอย่างที่เรารู้กันเลยแล้วก็มีบางคนเนี่ยเม้นมาบอกผมอย่างนี้นี่เลยอย่างดีเลยอะว่าผมเดินเหมือนบอททุกคนแล้วคือมือใหม่จะไม่ให้เดินเหมือนบอทได้ไงล่ะครับพี่น้องมาจังหวะนี้เปิด scope snipe ไปเลยสิครับนี่แล้วก็ไม่มีคนนะครับอย่างที่เรารู้กันเลยอันนี้ก็คือผมมาหาประสบการณ์ในเกมเฉยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นเก่งอยู่แล้วเราไม่ได้มีความสนใจเราก็สามารถปิดคลิปกันได้นะครับขอบอกตรงนี้เลยนะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือเราจะมาดูกันตรงนี้นะครับว่ามีคนอยู่ตรงไหนไหมทุกคนแล้วก็จะค่อยๆลงไปหาคนนะครับผมอยากเจอคนมากเลยทุกคนแล้วก็ ทุกคนครับแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ด้านหลังนี่มันอย่างกับตู้ซื้อของแบบซื้อพวกปืนเลยอะทุกคนและข้างหน้าคือน่าจะเป็น airdrop เก็บของนะทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งไปดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเปิด scope แป๊บมีคนไหมทุกคน อันนี้คือเฮ้ยนี่ไงผมว่าแล้วเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนเอิมค่อยๆเล็งนะครับแล้วก็เรียบร้อยเมื่อกี้มันโดนผมยิงหรือโดนคนอื่นยิงวะทุกคนเรายังแยกไม่ค่อยออกเลยอะทุกคนแล้วก็เกมนี้เนี่ยเวลามีใครที่โดนยิง down ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถ last kill กันได้นะครับผมซึ่งต่างกับเกม Free Fire ที่ผมเล่นมามากเลยนะครับผมบอกเลยว่าปกติเนี่ยเกม Free Fire คือถ้าเกิดว่าเราเห็นคน down แล้วเรายิงซ้ำเนี่ยไม่ใช่ที่ไม่ใช่ทีมเรายิงนะทุกคนที่ศัตรูยิงแล้ว down เนี่ยเราจะสามารถแย่งเอ้ยแป๊บนึงนะไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่มันเอาผมแสบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาหัวมันด้วย snipe เรียบร้อยทุกคนหัวหรือตัวไม่รู้แต่เม็ดเดียวร่วงไปแล้วทุกคนโอเคเลย ก็คือ Free Fire ถ้าเกิดว่าศัตรูยิงใคร down เนี่ยแล้วเราแล้วเราไปซ้ำเนี่ยเราจะได้ kill ของเขามานะครับผมแต่ว่าเกมนี้คือเราต้องฆ่าเอาเองนะครับผมแล้วก็ซ้ำเอาเองด้วยทุกคนมาจังหวะนี้ไอ้นี้วิ่งมาตรงๆอย่างนี้เม็ดเดียวไปเลยสี่เรียบร้อย วิ่งมาตรงๆหรอวิ่งมาตรงๆโอเคเลยทุกคนเมื่อกี้คือตัวเมื่อกี้มันโดนเฟี้ยวมากเลยทุกคนแบบวิ่งมาตรงๆอย่างนั้นคือเม็ดเดียวกลางกระบาลนะทุกคนมาจังหวะนี้ผมจะขอวิ่งหาคนต่อเลยนะครับผมเราอยากเจอคนแล้วก็วงก็คืออยู่ใกล้ๆเราแล้วนะครับผมบอกเลยว่าวงบีบทีนี่คือน่ากลัวมากเลยทุกคนวงมันแรงมากเลยนะทุกคนในตอนนี้โอเคเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะขอทำการขึ้นมาข้างบนแล้วก็วิ่งเข้าวงด้วยนะครับผมแล้วก็แป๊บหนึ่งนะทุกคนเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีตัววะหรือว่าผมคิดไปเองทุกคนเดี๋ยวเราขอวิ่งลงล่างกันก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนเราอยากจะอยู่ข้างล่างนะครับผมเราจะได้แบบอยู่ในวงอ่ะทุกคนนี่ มาทุกคนจังหวะนี้ เราก็วิ่งมาในวงแล้วก็จะวิ่งเข้าไปเช็คในบ้านนะครับว่าในบ้านมีอะไรไหมทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ได้พันยาสักกล่องเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้นะว่าจะพันยายังไงดีทุกคนแป๊บนึงนะรู้สึกเหมือนมีตัวทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งไปดูกันก่อนแป๊บนึงนะนี่ไงทุกคนผมว่าแล้วไอ้นี่มันยิงผมแสบเรียบร้อยเฮ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้มันยิงผมแสบมากเลยนะทุกคนแล้วก็ผมเปิด snipe มาแล้วเม็ดเดียวฟุกเข้าหัวเต็มๆเลยอ่ะทุกคนดูสิ snipe ผมชอบตรงนี้แหละทุกคนแบบหัวเม็ดเดียวรู้เรื่องแน่นอนอ่ะทุกคนมันถึงเป็นปืนโปรดของผมไงทุกคนดูสิแล้วก็เมื่อกี้นี่คือรู้สึกว่าจะแบบเล่นดีด้วยนะครับผมคือเขามาแล้วแบบยิงผมอย่างหนักเลยทุกคนแล้วผมก็คือให้เขาไปเม็ดเดียวแล้วก็เรียบร้อยนะทุกคนอย่างที่เห็นได้เลยทุกคนสำหรับช็อตนี้นี่คือเราต้องกดไลค์ให้กันแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมหรือดูดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกในช่องของผมหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้เราจะขอวิ่งไปดูตรงทะเลนะครับผมว่ามีคนไหมแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีคนไหมทุกคนเราจะสแกนให้หมดนะครับผมแป๊บนึงนะเปิด scope snipe แป๊บทุกคนตอนนี้เนี่ยแบบผมมากับปืนโปรดอะทุกคนแล้วก็ ตกใจนะทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมานี่ไม่เคยเจอสไนแบบไม่เคยจับอะทุกคนแต่จู่ๆเราได้สไนมาเราก็เล่นเพลินแบบนี้เลยนะทุกคนดูสิและข้างหน้ามีคนนะครับผมอย่างที่เห็นได้รู้สึกว่าจะตามไปยิงคนเหรอไอ้นี่เอิมแป๊บหนึ่งนะไอ้นี่ไอ้นี่มานี่มานี่โอเคเรียบร้อยทุกคนดาวไปแล้วนะครับผมดีเลยมาจังหวะนี้เราจะวิ่งไปดูข้างหน้าต่อนะครับตอนนี้เนี่ยนอกจากผมเหลืออีกสามคนแล้วนะครับผมก็คือนอกจากผมมีแค่สามคนเราก็จะชนะกันแล้วเดี๋ยวขอซ้ำไอ้นี่กันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคเลยจังหวะนี้เหลืออีกแค่สองคนแล้วนะครับผมนอกจากผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฆ่าได้ทั้งสองคนเราก็จะได้เป็นที่หนึ่ง เอ็ม วี พี บูย่านะครับผมไม่สิเกมนี้น่าจะเป็นภารกิจสำเร็จเราก็ชนะที่หนึ่งนะครับผมลืมไปเลยว่าเกมนี้ชนะได้ที่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนมาจังหวะนี้เราจะวิ่งไปดูข้างหน้านะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนทุกคนเราจะสแกนพื้นที่แล้วก็ตามหาตัวมันให้เจอนะครับผมบอกเลยว่าเราจะเอาชัยชนะมาให้ได้นะครับผมดีเลยทุกคนจังหวะนี้วิ่งมาดูซิมันอยู่ตรงไหนทุกคนกระโดดออกมาแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ airdrop นี่คือโอ้โหทุกคนดูของสิมีเยอะมากเลยทุกคนผมไม่รู้นะมันคืออะไรบ้างแต่รู้แค่ว่าเก็บให้หมดก็พอนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้เลยว่ากระสุนปืนไหนใช้กระสุนอะไรบ้างผมเห็นอะไรผมก็แค่เก็บหมดอะทุกคนมาจังหวะนี้วิ่งไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนทุกคนเมื่อกี้เห็นแบบๆเออนี่ไงทุกคนเจอแล้วทุกคนจังหวะนี้เอิมแป๊บหนึ่งนะมันติดมันติดตรงเนี้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนว่ายิงเข้าไหมทุกคนแล้วก็ headshot นะครับแล้วก็ winner ทุกคนเรียบร้อยภารกิจสมบูรณ์นะครับผมโอเคเลยทุกคนเราก็ชนะที่หนึ่งไปแล้วกับปืนสไนปืนโปรดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้เราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับเอาละไปรับบ๊ายบายแทมแทม